บุตรชายพันตำรวจโททักษิณชินวัตรก็ชี้นะคะว่าประชาธิปไตยอ่อนแอเพราะมี5นายกรัฐมนตรีไทยขวัญใจสลิ่มพร้อมท้าทายมือที่มองไม่เห็นเปิดหน้าชกค่ะ นายพันทองแท้ชินวัตรบุตรชายพันตำรวจโททักษิณชินวัตรโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวโดยระบุนะคะว่านายกรัฐมนตรีไทยขวัญใจสลิ่มปัจจุบันมีอยู่5คนเคยเป็นนายกรัฐมนตรีรวมกันแล้วถึง9สมัยและช่วงเวลาที่ประชาธิปไตยอ่อนแอเช่นนี้เป็นเวลา happy hour ของบรรดาสลิ่มข้างชาติทั้งหลายที่จะได้ลุ้นกันอีกครั้งว่าใครจะทำสถิติได้เป็นนายกไทยขวัญใจสลิ่มสมัยที่10แห่งประวัติศาสตร์ชาติไทย นายกขวัญใจสลิ่มคนต่อไปนี้แหละที่จะเป็นผู้ที่นำพาประเทศออกนอกเส้นทางประชาธิปไตยและแก้ไขกฎเกณฑ์ต่างๆตามใจชอบเพื่อเอื้ออำนวยให้กับพรรคการเมืองขวัญใจสลิ่มได้เปรียบในการเลือกตั้งหลังจาก 1-2 ปีที่ตนเองเข้ามาเสพสุขในตำแหน่งนายกนอกประชาธิปไตย ซึ่งกระบวนการสมบัติผลัดกันชมนี้เป็นไปตามข้อตกลงการปล้นอำนาจประชาชนของบุคคลที่น่ารังเกียจ2ประเภทคือ 1. ผู้ที่อยากเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ไม่อยากลงเลือกตั้งกับ 2. ผู้ที่ลงเลือกตั้งกี่ทีก็แพ้ทั้งปีทั้งชาติยุคพรรคประชาธิปไตยซบเซาสิทธิพื้นฐานของคนไทยถูกลิดรอนไปจนหมดสิ้นประชาชนจะไปเลือกตั้งกปปส.ก็ไม่ยอมจะให้นายสุเทพเทือกสุบรรณเป็นคนตั้งให้รัฐบาลอยากให้จากการเลือกตั้งกกต.คือสมชัยก็อิดอิดออดออดไม่อยากจัดให้ประชาชนอยากได้ระบบขนส่งมวลชนที่ทันสมัยกลับกลายเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายชาวนาอยากได้เงินจากการจำนำข้าวก็กลั่นแกล้งกีดกันไม่ให้ได้รับเงินพอประชาชนเริ่มจะทนไม่ไหวเกิดน้อยใจกับระบอบที่ไม่เป็นธรรมนี้ขึ้นมาก็หาว่าจะแบ่งแยกดินแดงอีก นายพรทองแท้ระบุอีกนะคะว่าคงต้องขอไปยังว่าที่นายกคนกลางไหนๆก็จะเข้ามาเป็นนายกนอกประชาธิปไตยสมใจอยากแล้วไม่ต้องเหนียมอายไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆแอบรับคำสั่งอำมาตย์มาลวงโลกอีกต่อไปเลยพูดกับชาวโลกไปตรงๆเลยดีกว่าว่าบ้านเมืองนี้รังเกียจการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยเราต้องการการเลือกตั้งด้วยระบอบอำมาตยาธิปไตยเท่านั้นให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยมีแต่มือที่มองไม่เห็นมีแต่อีแอบสั่งการอยู่แบบนี้บ้านเมืองวุ่นวายไม่รู้จักจบเปิดหน้าชกกันไปเลยเจ็บครั้งเดียว